สวัสดีครับเพื่อนผู้รับใช้และพี่น้องผู้เชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะขออนุญาตนำเสนอข้อคิดในหัวข้อวิ่งไปสู่เป้าหมาย พี่น้องครับเราทุกคนต้องมีเป้าหมายในชีวิตของเรา โดยเฉพาะคริสเตียนของเรา พอพูดถึงตรงนี้นะครับ ผมอยากจะให้เราไป ดู เด็กผู้ชายคนหนึ่ง นะครับเขาชื่อว่าน้องบิวหรือว่าเทพบิว น้องบิวนะครับชื่อจริงชื่อว่าภูริพลบุญสอนนะครับ เป็นคนที่สมุทรปราการ คุณพ่อเป็นนักกรีฑาและคุณแม่ก็เป็นนักวอลเลย์บอล นะน้องเบียวได้เห็นแบบอย่างของคุณพ่อน้องเบียวได้ตั้งเป้านะครับที่จะเป็นนักกรีฑา แล้วก็เป้าหมายเขาคือต้องไปแข่งกีฬานานาชาติแล้วจะต้องได้เหรียญทองแล้ววันนี้น้องเบียวก็ทำในสิ่งเหล่านี้ได้ประสบความสำเร็จ แต่กว่าจะมาถึงวันนี้ได้น้องเบียวต้องใช้เวลาในการเตรียมตัวตั้งแต่เด็กมาเป็นเวลา10 กว่าปี แล้ววันนี้ก็ประสบความสำเร็จ พี่น้องครับ คริสเตียนเรามีเป้าหมายอย่างไร แล้วในพระคัมภีร์ได้พูดถึงเรื่องของการแข่งขัน หรือไม่ อาจารย์เปาโลได้พูดถึงเรื่องนี้อย่างไรนะครับผมอยากจะให้เรามาดูในพระคัมภีร์1โครินธ์บทที่9ข้อที่24นะครับทรงพูดไว้อย่างนี้นะครับว่า ท่านทั้งหลายรู้แล้วไม่ใช่หรือว่า พวกที่วิ่งแข่งนั้นก็วิ่งด้วยกันทุกคน แต่คนที่ได้รางวัลนั้นมีเพียงคนเดียว จงวิ่งเหมือนผู้ที่จะชิงรางวัลให้ได้ และถ้าเราอ่านต่อในข้อที่25 26 27นะครับก็จะให้ข้อมูลเพิ่มขึ้น ทำไมอาจารย์เปาโลถึงยกตัวอย่างเรื่องของการแข่งขันมาพูดนะครับในประเทศกรีซนะครับมีภูเขาลูกหนึ่งชื่อว่าภูเขาโอลิมปัส และเจ้าเมืองก็อยากที่จะให้พี่ ประชาชนนะมีสุขภาพที่ดี นะครับ เจ้าเมืองก็เลยบอกว่าต้องวิ่งไปที่ภูเขาโอลิมปัสนี้เพื่อจะไปถวาย เทพที่อยู่ที่นั่นซึ่งเชื่อว่ามีเทพอยู่สิงสถิตอยู่ที่ภูเขานี้12องค์ด้วยกัน และแน่นอนล่ะครับคนที่จะวิ่งไปที่ภูเขานี้ได้นะครับ จะต้องเตรียมตัวเตรียมร่างกายทั้งร่างกายทั้งจิตใจให้พร้อมปอดจะต้องแข็งแรง กว่าเขาจะประสบความสำเร็จได้ และพี่น้องครับ แน่นอนแล้วนะครับ ในชีวิตคริสเตียนของเราก็เช่นกัน เราจะต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจน เป้าหมายของเราคืออะไรครับ เป้าหมายของ ชีวิตคริสเตียนเรานั้นก็คือ เราจะต้องได้รับชีวิตนิรันดร์ และเราจะต้องได้ไปอยู่กับพระองค์ในแผ่นดินสวรรค์ของพระองค์นั่นคือเป้าหมายของคริสเตียน การที่เราจะไปถึงเป้าหมายนั้นได้มันไม่ใช่เรื่องง่าย เราต้องเตรียมตัวเราให้พร้อมมากมายหลายอย่าง นะครับคือเราต้องพร้อมทางด้านจิตวิญญาณเราต้องพร้อมทางด้าน ร่างกาย จิตวิญญาณเราต้องพร้อมนั่นหมายความว่าเราต้องติดสนิทกับองค์พระผู้เป็นเจ้าตามที่พระคัมภีร์ยอห์นได้พูดถึง เราจะต้องติดสนิทกับพระองค์เราต้องเติบโตในพระองค์จิตวิญญาณเราต้องเติบโต และประเด็นต่อมาร่างกายเราต้องพร้อม ร่างกายเราพร้อมหมายความว่าเราจะต้องรับประทานอาหารตามหลักการที่พระคัมภีร์พูดหรือให้เราปฏิบัติตามหลักการสุขภาพที่นางจีไว้ได้บอกเอาไว้หรือที่เรารู้จักกันดีใน New Start นั่นเอง การที่เราจะไปถึงเป้าหมาย ที่แผ่นดินสวรรค์ได้คือเราจะต้องพร้อมทั้งร่างกายจิตใจเราถึงจะไปถึงตรงนั้นได้ นะครับฉะนั้นขอ ให้กำลังใจเราทุกคนเราจะต้องพร้อม เพื่อเราจะไปถึงเป้าหมายของเรา คือแผ่นดินสวรรค์ของพระองค์ได้ พี่น้องครับ ทีนี้สิ่งที่ผมอยากจะให้เรามาดูต่อไปเป้าหมายของสามัคคีมิชชั่นในอีก4 ปีต่อไปนี้คืออะไร เป้าหมายก็คือเราจะต้อง เข้าไปที่คริสตจักร ไปสนับสนุนส่งเสริมให้พี่น้องสมาชิกเจริญเติบโตด้านจิตวิญญาณ ประเด็นต่อมาเราต้องส่งเสริมสนับสนุนให้พี่น้องสมาชิกมาเป็นผู้นำในคริสตจักร และประเด็นที่3เราจะต้องส่งเสริมสนับสนุนและนำให้พี่น้องสมาชิกมาเป็นสาวกของพระเยซูคริสต์ นี่คือเป้าหมาย3ประการที่เราจะต้องทำอีก4 ปีต่อไปนี้ แล้วเราจะวิ่งเข้าไปสู่เป้าหมายนี้ให้สำเร็จได้ยังไง เราจะต้องมาใช้วิธีการขององค์พระเยซูคริสต์นะครับพี่น้อง หมายความว่าเราต้องเข้าไปคลุกคลีอยู่กับเขานะครับไปคุยกับเขาไปอยู่กับเขาไปกินกับเขา เพื่อสร้างมิตรสัมพันธ์เพื่อสามัคคีธรรมนี่คือหลักการที่องค์พระเยซูคริสต์ใช้ เราอยากจะให้เราได้นำหลักการนี้มาใช้ พี่น้องครับโดยเฉพาะในปี 2022 นี้นะครับ สามัคคีมิชชั่นได้ตั้งเป้า ที่จะนำ ผู้มารับบัพติศมา 900 คน และขอบคุณพระเจ้านะครับใน quarter ที่ผ่านมานะครับหรือ quarter แรกนะครับมีผู้รับบัพติศมาแล้ว144 คน แล้วใน quarter ที่ 2 ที่ผ่านมาวันที่ 14 พฤษภาคมที่ผ่านมามีผู้รับบัพติศมาอีก 216 คน ที่เหลืออีกประมาณ 600 คนเราจะต้องมาช่วยกัน ทำให้ถึงเป้าหมายนั้น และเป้าหมายนั้น จะสำเร็จไม่ได้ถ้าหากว่า ไม่ได้รับความร่วมมือจากพวกเรา ฉะนั้นจึงขอเชิญชวนขอท้าทายให้เพื่อนผู้รับใช้ทุกท่านพร้อมกับพี่น้องสมาชิกทุกท่านได้ร่วมใจกันที่จะ ไปให้ถึงเป้าหมายของเราคือ ผู้รับบัพติศมา 900 คนในปีนี้แล้วใน 4 ปีต่อไปนั้นเราจะต้องมี พี่น้องสมาชิกทุกคนจะต้องมีการเจริญเติบโตในจิตวิญญาณพี่น้องสมาชิกทุกคนจะต้องมาเป็นผู้นำในคริสตจักรแล้วพี่น้องทุกคนพร้อมที่จะมาเป็นสาวกขององค์พระเยซูคริสต์ ผมขอเชิญชวน และขอท้าทายเราทุกคนในพระคัมภีร์ฟิลิปปีบทที่ 1 ข้อที่ 2 ทรงกล่าวไว้อย่างนี้นะครับว่า ขอให้พระคุณและสันติสุข จาก พระเจ้าพระบิดาของเรา และจาก พระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา จงดำรงอยู่กับท่านทั้งหลายเถิด ขอพระผู้เป็นเจ้าทรงพระพรกับเราทุกคนนะครับสวัสดีครับ